ในโลกที่ทุกอย่างชวนให้รีบและเร่ง เรามักถูกเสียงกระซิบเบาๆของใจพาให้เดินไปข้างหน้าไม่หยุด เสียงนั้นบอกว่า อีกนิดเดียวจะพอ ถ้าได้สิ่งนั้นจะสุขกว่านี้ ถ้าหลุดพ้นจากสิ่งนี้คงสบายใจ เสียงที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยนี้เอง คือตัณหา ความอยากที่ไม่เคยอิ่ม แม้ได้ทุกสิ่ง ตัณหาไม่ใช่ศัตรูตัวใหญ่มีเขี้ยวเล็บ หากเป็นเส้นด้ายเล็กๆ หลายหมื่นเส้นที่มัดใจไว้หน่อยละเสี้ยว จนกลายเป็นปมแน่นโดยเราไม่รู้ตัว มันไม่ดุดัน แต่แพรวพราว แฝงตัวอยู่ในความหวัง ความฝัน ความต้องการ ยืนยันตน ความอยากถูกยอมรับ และความพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ชอบ ตัณหาจึงไม่ใช่เพียงความอยากได้ของสวยงาม แต่รวมถึงความอยากเป็น และความไม่ให้เป็น เมื่อพิจารณาอย่างแยบคาย เราจะเห็นลายมือของมันเกือบทุกอิริยาบถในแต่ละวัน ตั้งแต่ลืมตาแตะหน้าจอจนหลับตาวางศีรษะลงบนหมอน และยิ่งเราเดินตามเสียงนั้นโดยไม่รู้ทัน ช่องว่างระหว่างมีกับพอ ก็ยิ่งไกลออกไปทุกที ตัณหาประเภทแรกคือ กามตัณหา ความอยากเสพรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และเรื่องเล่าที่เชิญให้ลิ้มลอง ณผิวใจ มันไม่ผิดที่อยากกินอาหารอร่อย ฟังเพลงไพเราะ หรือชื่นชมความงามของเช้า เพียงแต่เมื่อใจหลงคิดว่าความสุขมีอยู่เฉพาะเมื่อได้เสพสิ่งที่ถูกใจ ความอยากจะแผ่ขยายจากความงามธรรมดาไปสู่การติดพันธนาการ เช่นเราไถหน้าจออย่างไม่รู้ตัวจาก สิบ นาทีเป็นชั่วโมง เพราะอยากเจอชิ้นภาพหรือคลิปที่ใช่โดนใจอีกครั้ง เราซื้อของใหม่เพื่อเติมช่องว่างในใจที่ไม่ทราบชื่อ แต่พอพัสดุมาถึงความว่างก็ยังอยู่ เราตามรสลิ้นจนสุขภาพทรุด แล้วก็เพิ่มตัณหาต่อไปอีกชั้น คืออยากให้โรคภัยหายเร็วๆ สิ่งที่เริ่มจากสุขอ่อนหวานจึงกลายเป็นวงจรตึงเครียดอย่างเงียบๆ วิธีเห็นกามตัณหาให้ชัด ไม่ใช่ตำหนิตัวเอง แต่คือซื่อสัตย์กับรสของความอยากในขณะเกิดขึ้น มันอุ่นร้อนที่อกไหม มันดันตาให้ลุกวาวอย่างไร มันเร็วแค่ไหน มันสั่งให้มือคว้าโทรศัพท์ หยิบขนม หรือยกคำพูดใส่ใครบางคนแบบฉับพลันอย่างไร เพียงรู้ลักษณะของมันโดยไม่ต้านและไม่ตาม เราจะได้พื้นที่เล็กๆ กลางพายุให้เลือกใหม่ได้ ตัณหาประเภทที่สองคือภวตัณหา ความอยากเป็น อยากได้บทบาท อัตลักษณ์ สถานะ ผลลัพธ์ เหมือนมีภาพฝันในใจว่า ฉันต้องเป็นแบบนี้จึงจะรู้สึกว่ามีคุณค่า เราขยันมากเพราะอยากเป็นคนสำเร็จ เราใจดีมากเพราะอยากเป็นคนดี เราฝึกภาวนาอย่างเข้มข้น เพราะอยากเป็นคนสงบและลึกซึ้ง ภาวะตัณหาไม่ได้เลว มันช่วยสร้างแรงขับเคลื่อน แต่เมื่อไม่รู้เท่าทัน มันจะแทรกความตึง นำพาไปสู่การกดดันตนเหนือพอดี ทำให้เราเอาผลลัพธ์มากดทับความเป็นมนุษย์ จนลืมว่าคุณค่าของคนไม่ได้ขึ้นกับฉลากเพียงคืนเดียว เราเผลอทำดีเพราะอยากได้ชื่อว่าดีมากกว่ารักดีจริงๆ เราเผลอทำงานเพราะอยากได้ชื่อว่าชนะมากกว่าช่วยให้งานสำเร็จเพื่อส่วนรวม และยิ่งเราเข้าใกล้เป้าที่ตั้งไว้ภวตัณหาก็เลื่อนเส้นชัยออกไปอีกนิดเสมอ ความอิ่มจึงอยู่หน้าปลายเท้าไม่เคยอยู่ในมือ ตัณหาประเภทที่สามคือ วิภวตัณหา ความอยากไม่เป็น อยากให้สิ่งที่ไม่ชอบหายไปทันที อยากให้เรื่องน่าลำบากไม่เกิด อยากให้ตัวเองไม่มีข้อบกพร่อง อยากลบอดีตที่เจ็บปวด ความอยากแบบนี้มักใส่หน้ากากความถูกต้อง แต่บ่อยครั้งเป็นเพียงความเกลียดกลัวที่ละเอียดอ่อนในรูปใหม่ เราอยากให้คนรักไม่เปลี่ยน เราอยากให้ที่ทำงานไม่มีความผิดพลาด เราอยากให้ใจไม่มีความคิดฟุ้งซ่านระหว่างนั่งภาวนา เราอยากให้โลกไม่มีความไม่ยุติธรรม ความอยากไม่ให้มีนี้ เมื่อไม่ได้รับการเห็นตามจริง จะเพิ่มแรงผลักจนกลายเป็นโทสะนำไปสู่คำและการกระทำที่แฝงการทำร้ายอย่างน่าหดหู่ ผู้ฝึกใจจึงต้องกล้าส่องไฟอ่อนๆไปที่ ความอยากให้หายไปเดี๋ยวนี้ แล้วถามเบาๆว่า เราอยากเพื่อรัก หรืออยากเพราะกลัว เมื่อเห็นเจตนาจริง ใจจะค่อยๆ เปลี่ยนจากการผลักไส เป็นการประคอง ปรับและวางด้วยศิลปะ หัวใจของตัณหาทั้งสามปรากฏชัดผ่านห่วงโซ่ธรรมชาติที่เรียบง่าย ผัสสะทำให้เกิดเวทนา เวทนาจุดประกายตัณหา ตัณหาก่อให้เกิดอุปาทาน ยึด อุปาทานบ่มภพ โครงเรื่องชีวิต ภพพาเกิดความแก่ เจ็บตาย และความโศกเศร้าร่ำไห้คร่ำครวญ ชัดเจนที่สุดในฉากประจำวัน เช่น ขณะเลื่อนฟีดภาพ เจอรูปท่องเที่ยวสวย เวทนาสุขปรากฏ ตัณหาอยากไปบ้าง อุปาทานยึดว่า ถ้าไม่ได้ไปฉันด้อยกว่า ภพของเรื่องเล่าเริ่มหมุน ฉันช่างน่าเบื่อ ความโศกก็เข้ามาทันที หรือในที่ทำงานเราได้ feedback แรง เวทนาทุกข์เกิด ตัณหาอยากให้คำตำหนิหาย อุปาทานยึดว่า ฉันต้องเก่งเท่านั้นจึงมีค่า พบเรื่องฉันล้มเหลว ก่อตัว ผลคือความเศร้า โกรธ หดหู่ แต่ถ้าเราแทรกสติไว้ระหว่างผัสสะกับตัณหา เห็นเวทนาทัน ก่อนที่ใจวิ่งไปตามความอยาก เราสามารถตัดกระแสก่อนพันธนาการเกิด สติเช่นนี้ไม่ใช่ท่าบุคลิกที่ต้องทำหน้าขรึม แต่เป็นความรู้สึกตัวตรงไปตรงมาที่เห็น ตอนนี้สุข ตอนนี้ทุกข์ ตอนนี้เฉย แล้วพักการตัดสินไว้ชั่วครู่ ให้ใจได้หายใจ จึงค่อยเลือกถ้อยคำและการกระทำที่สอดคล้องกับคุณค่าจริงของเรา ไม่ใช่ลากไปตามแรงอยาก การรู้เท่าทันตัณหา เริ่มจากการแยกแยะ ฉันทะกับตัณหา ฉันทะคือความพอใจจะทำสิ่งที่ดีงาม เพราะเห็นคุณค่าสิ่งนั้น เช่น อยากออกกำลังกายเพื่อดูแลชีวิต อยากทำงานคุณภาพเพื่อประโยชน์ส่วนรวม อยากภาวนาเพื่อเข้าใจตนเอง ฉันทะอ่อนโยน ไม่เร่งรัด ไม่ผลาญใจ แม้สะดุดก็พร้อมเริ่มใหม่ ตัณหาแม้ดูคล้าย แต่มีรสตึง เร่ง คาดหวังผลลัพธ์ เปรียบเทียบตนกับคนอื่น และมักทิ้งเศษซากความผิดหวังไว้ ฉันทะเติมพลัง ตัณหาดูดพลัง การฝึกง่ายๆ คือถามตัวเองก่อนลงมือว่า ถ้าทำสิ่งนี้แล้ว ผลไม่มาเร็ว เรายังอยากทำอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือ อยาก นั่นคือฉันทะ ถ้าคำตอบคือ ไม่ และมีอาการหงุดหงิด รีบร้อน นั่นคือตัณหากำลังขับเคลื่อน เราไม่ต้องด่าว่าตัวเอง เพียงรับรู้ เปลี่ยนมือคนขับ ให้ฉันทะนั่งหน้ามากขึ้น แล้วปล่อยให้ตัณหานั่งเบาะหลัง โดยมีสติเข็มขัดนิรภัยคาดไว้ บนแผ่นดินของชีวิตจริง ตัณหาพาเราแวะเวียนในสามสนามใหญ่ คือการบริโภค ความสัมพันธ์ และการทำงาน ในสนามบริโภค เราถูกออกแบบให้อยากเพิ่ม เวลาหน้าจอ อยากสินค้าชิ้นถัดไป อยากประสบการณ์ใหม่ไม่จบ การฝึกไม่ใช่หนีโลก แต่ปรับท่าที เช่น ตั้งเวลาปิดจออัตโนมัติก่อนนอนหนึ่งชั่วโมง ฟังเสียงลม หายใจ ยี่สิบ รอบก่อนตัดสินใจซื้อของราคาเกินงบ ทดลองหน่วง สิบ วินาที ก่อนกดเพิ่มสินค้าในตะกร้า เพื่อให้สังเกตคลื่นอยากขึ้นสูงสุดแล้วลดแรงเอง เราจะทึงว่าเพียง สิบ วินาทีเปลี่ยนทิศใจได้จริง ในสนามความสัมพันธ์ ตัณหาแปลงร่างเป็นความอยากให้คนรักเป็นอย่างใจ อยากให้คู่สนทนาพูดแบบเรา อยากให้ครอบครัวไม่มีความเห็นต่าง แก้ด้วยการฝึกฟังเต็มประโยค โดยไม่แทรก ถามคำถามเพื่อเข้าใจ แทนถามเพื่อพิสูจน์ตน และยอมรับว่าความใกล้ชิดต้องมีพื้นที่หายใจของความต่าง เมื่อเราไม่ให้ตัณหาผูกคอด้วยคำว่าต้อง ความรักจะกลับมาเป็นพื้นที่เติบโต แทนสนามตัดสิน ในสนามการทำงาน ตัณหาใส่สูทชื่อ perfectionist และอยากชนะทุกครั้ง เราตั้งสัญญากับตัวเองว่า ซื่อสัตย์กับกระบวนการมากกว่าหมกมุ่นกับคะแนน ทำงานด้วยฉันทะที่ดูแลคุณภาพ แต่ไม่รังแกหัวใจ เมื่อผิดพลาดเราเลือกเรียนรู้แทนลงโทษ เมื่อสำเร็จเราแบ่งความชอบธรรมให้ทีม ไม่ปล่อยให้ตัณหาแอบอ้างผลงานทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว ในห้องภาวนา ตัณหามีหน้ากากเฉพาะทาง อยากสงบเร็ว อยากเห็นแสง อยากเข้าฌาน อยากพ้นทุกข์ทันที อยากไม่ฟุ้งอีก ยิ่งอยาก ยิ่งตึง ยิ่งตึง ยิ่งฟุ้ง เพราะอยากนิ่งก็คือตัณหาแบบหนึ่ง การฝึกแบบอ่อนโยนจึงสำคัญ เรานั่งด้วยท่าทางพอดี ให้กายได้พิงโลกอย่างไว้วางใจ รู้ลม หายใจเข้าออกโดยไม่บีบจังหวะ ระลึกรู้ ตอนนี้รู้ลมหายใจได้ ตอนนี้เผลอไปคิด รู้แล้วกลับมา วนอย่างนี้ด้วยน้ำเสียงเมตตา ในวันที่ฟุ้งมาก เราคุมพื้นที่เล็กลง ใช้รู้สึกสัมผัสเท้ากับพื้นเป็นหลัก หรือสัมผัสมือกับเข่า อยู่ตรงนั้นสองนาที แล้วค่อยกลับมาลม อย่ากังวลว่าจะช้า เพราะใจที่ถูกดูแล จะค่อยๆคคลายตัณหาที่อยากสำเร็จไวเอง เมื่อพบช่วงที่สงบ สุขอ่อนๆผุดขึ้น ให้รู้เท่าทันรสของสุข ไม่ต้องรีบคว้า ไม่ต้องกลัวหาย เป้าหมายไม่ใช่เก็บสะสมสุข แต่เป็นเรียนรู้ สุขเกิด สุขดับ โดยไม่ต้องสู้ ไม่ต้องไล่ ผลคือใจที่มั่นคงกว่าเดิม และไม่ตกเป็นทาสตัณหา แม้ในรูปละเอียด มีอีกวิธีที่ช่วยอ่อนแรงตัณหาได้ลึก คือทาน การให้ การสละสิ่งที่เรายึด การเปิดมือที่กำแน่น โดยไม่ต้องรอมีมาก ให้ทั้งทรัพย์ เวลา พลังใจ คำชม พื้นที่ปลอดภัยแก่กันและกัน การให้ทำให้ใจลิ้มรสความสุขที่ไม่ได้แลกด้วยการได้เพิ่ม แต่แลกด้วยการยอมวาง ใจเรียนรู้ว่าการมีคุณค่านั้นไม่ขึ้นกับการถือครองเพิ่ม แต่อยู่ที่การเชื่อมโยงกับผู้อื่นอย่างจริงใจ ทานจึงเป็นยาถอนพิษตัณหาชั้นดี เพราะเปลี่ยนทิศทางจากเข้าหาตัวเป็นไหลออกไป และที่ลึกกว่านั้นคือการให้โอกาสตนเอง ให้ความอภัย ให้ความเข้าใจ ให้เวลาพัก เพื่อไม่ให้ตัณหาประเภท อยากสมบูรณ์แบบ ครอบงำจนหมดแรง เมื่อใจรู้จักรสของการให้ ความหิวที่เคยบังคับให้ต้องได้อีก จะอ่อนกำลังลงอย่างเป็นธรรมชาติ
หลายคนถามว่า แล้วความฝัน ความทะเยอทะยานจำเป็นต้องทิ้งหมดหรือ ไม่จำเป็น หากเราวางฐานให้มั่น ว่าเราเดินด้วยฉันทะและสติ ไม่ใช่ตัณหาและความกลัว ความฝันที่ยืนบนสัจธรรม จะกลายเป็นแรงสร้างสรรค์อันยั่งยืน เราอยากทำโปรเจกต์เพื่อยกระดับชีวิตผู้คน ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ตน เราอยากสร้างงานศิลป์เพื่อแบ่งปันความงาม ไม่ใช่เพื่อกลบเสียงตำหนิตัวเอง เราอยากเติบโตในหน้าที่เพื่อมีอิทธิพลเชิงกรุณา ไม่ใช่เพื่ออำนาจเหนือหัวใจผู้อื่น และเพราะของจริงทนทาน ต่อให้ผลลัพธ์ไม่มาไว เราก็ยังเดินต่อได้โดยไม่เกลียดชังโลก ไม่เกลียดชังตน ความฝันแบบนี้ไม่คับแคบเป็นตัวฉัน แต่งอกอยู่ในไร่ส่วนรวม จึงไม่เป็นเครื่องยืนยันคุณค่าตนจนตึง และไม่ผลิตตัณหาใหม่ซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆ
ในวันที่โถงใจมืด เพราะข่าวร้ายหรือความสูญเสีย ตัณหาจะทำงานแรงเป็นพิเศษ อยากย้อนเวลา อยากให้เรื่องไม่เกิด อยากให้เจ็บหายทันที เราจงยอมให้ความจริงมีที่นั่งก่อน เฝ้าดูเวทนาอย่างที่มันเป็น วางมือบนหน้าอก หายใจยาว ยอมให้น้ำตาออกมาโดยไม่อับอาย ฟังประโยคของความโศก แต่ไม่ให้มันแต่งนิยายยาวเกินไป แล้วทำสิ่งเล็กๆที่ควรทำต่อ เช่น แจ้งข่าวคนสำคัญ ชงน้ำอุ่น อยู่เป็นเพื่อนกัน ความอ่อนโยนต่อความจริง จะค่อยๆชะล้างแรงอยากให้ทุกอย่างเปลี่ยนเดี๋ยวนั้น จนใจสุกงอมพอจะถามคำถามที่เปลี่ยนชีวิตได้ ในความจริงที่เปลี่ยนไม่ได้นี้ เราทำสิ่งใดที่ถูกต้องและมีเมตตาได้บ้าง คำถามนี้พาเรากลับสู่ฉันทะและปัญญา พาเราเห็นว่าการวางใจถูกตรงกลางนั้นไม่ใช่การยอมจำนน แต่เป็นการกล้าหาญที่จะอยู่กับความจริง โดยไม่ทิ้งความดีงาม อีกหนทางหนึ่งที่ได้ผล คือการปลูกความสำนึกคุณให้เป็นนิสัย ทุกเช้าเขียนสิ่งเล็กๆสามอย่างที่ขอบคุณ เช่น กายที่ยังหายใจ อาหารเช้าที่เรียบง่าย ข้อความกำลังใจหนึ่งบรรทัด ความสำนึกคุณทำให้เครื่องมือรับรู้ของใจ เลื่อนจากการล่าข้อบกพร่อง สู่การมองเห็นของดีที่มีอยู่แล้ว เมื่อเรามองเห็นพอมากขึ้น ตัณหาที่วาดภาพอย่างไม่พอจะอ่อนลง เราไม่ได้ปิดตาต่อปัญหา แต่ไม่ยอมให้ปัญหากลืนกินทุกพิกัดของชีวิต ความสำนึกคุณจึงไม่ใช่แว่นสีชมพู หากเป็นแว่นใสที่ตัดภาพลวงของความขาดแคลนถาวรออกไป
ส่วนในระดับลึกของการเจริญปัญญา เราเรียนรู้จะดูตัณหาในฐานะสิ่งถูกรู้อย่างสม่ำเสมอ ตัณหาขึ้นก็รู้ ดับก็รู้ เห็นว่ามันไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ของฉัน ไม่ใช่ตัวตนของฉัน แต่เป็นกระบวนการหนึ่งในใจที่เกิดเพราะเหตุและปัจจัย ทั้งผัสสะ เวทนา ความจำ ความเคยชิน สภาพกาย และบริบท เมื่อเห็นบ่อยเข้า ความแก่นแข็งของตัวตนผู้อยากจะเบาบางลง เราไม่ต้องจัดการตัณหาทุกครั้งให้หายทันที เพราะการอยากให้หายทันทีก็เป็นตัณหาอีกชนิดหนึ่ง เราเพียงดูและไม่ให้อำนาจมันเกินกว่าควร ต่อให้มันยังอยู่ เราก็เลือกพูดและทำสิ่งที่สอดคล้องกับศีลและเมตตาได้อย่างอิสระ นี่คืออิสรภาพที่เกิดขึ้นกลางวงจรเดิมๆ ไม่ใช่ปลายทางไกลโพ้น
เรายังสามารถวางขอบเขตกับสิ่งเร้า เพื่อถนอมใจไม่ให้ตัณหามีเชื้อไฟมากเกินไป เช่น จัดโต๊ะทำงานให้สะอาด ลดไอคอนแอปที่กระตุ้นการเสพ ตั้งเวลาพักสายตา ทำนาทีสติระหว่างเปลี่ยนงาน ใช้กฎ นอนก่อนค่อยตัดสินใจเรื่องใหญ่ เพราะร่างกายที่อ่อนล้ามักเพิ่มตัณหาโดยไม่จำเป็น การเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอ เดิน ยืดเหยียด ช่วยรีเซ็ตระบบประสาท ทำให้เราเห็นเวทนาชัดก่อนตัณหาแทรก การนอนหลับพอเพียง ทำให้ความอยากประเภท อยากกิน อยากซื้อ อยากตอบโต้ ลดแรงลงอย่างน่าประหลาด ทั้งหมดนี้คือการจัดระบบเหตุปัจจัย ให้สติทำงานง่ายขึ้น ไม่ใช่การพึ่งแรงใจล้วนๆ อยู่ทุกวินาที
การสนทนาธรรมกับกัลยาณมิตร เป็นอีกเสาหลัก เมื่อเราเล่าอย่างซื่อสัตย์ถึงมุมที่ตัณหาครอบ เราไม่เพียงได้ความเข้าใจใหม่ แต่ยังได้รสของไม่โดดเดี่ยว ซึ่งลดแรงผลักของตัณหาอย่างมาก ความละอายชั่วกลัวบาป ในความหมายที่งดงาม คือความไวต่อแสงคุณธรรม จะทำให้เราไม่อยากปล่อยให้ตัณหาพาไปทำร้ายใคร หรือทำร้ายตน การร่วมกลุ่มทำทาน ภาวนา หรือทำงานเพื่อส่วนรวม ทำให้ฉันทะงอกงามเป็นระบบ สร้างกำลังใจให้การเดินทางยืนนานได้จริง
ท้ายที่สุด เมื่อเราฝึกดูตัณหามานานพอ เราจะเริ่มจำรสของความอยากที่อิ่มได้ ใช่ มีอยากที่อิ่มด้วย มันคือฉันทะและเมตตาที่ขยับมือออกไปทำสิ่งงาม แล้วใจสงบ ไม่คาดหวังเกินไป ไม่กระวนกระวายต่อผล มองเห็นความเป็นไปของโลกอย่างเคารพ ไม่ยัดเยียดแผนของฉันให้เป็นแผนของจักรวาล ความอยากเช่นนี้ไม่ทิ้งเศษความว่างเปล่าหลังทำ หากทิ้งความอิ่มเงียบและขอบคุณไว้ในอก นั่นเป็นสัญญาณว่าเรากำลังอยู่ก้ำกึ่งระหว่างการใช้งานโลกกับไม่ถูกโลกใช้งาน และยิ่งเราลิ้มรสรสนี้บ่อย ตัณหาที่เคยนำก็จะถอยออกไปยืนหลังฉากอย่างสงบ การใช้ชีวิตโดยรู้เท่าทันตัณหา ไม่ทำให้เราจืดชืดไร้สีสัน ตรงกันข้าม มันทำให้รสชาติของสิ่งเรียบง่ายชัดขึ้น กาแฟถ้วยเดิมหอมกว่าเดิม เพราะไม่ต้องเปรียบเทียบตลอด ยามเช้าสดกว่าเดิม เพราะไม่ต้องรีบคว้าโทรศัพท์ วงสนทนากลมกล่อมกว่าเดิม เพราะเราใส่ใจจะฟังมากกว่ายืนยันตัวเอง งานที่ทำพอใจขึ้น เพราะเราเลือกทางที่สะอาด และยอมรับการค่อยๆเติบโต ความสัมพันธ์ลึกขึ้น เพราะเรารู้จักวาง ต้อง แล้วหยิบจริงใจขึ้นมาแทน และเมื่อต้องเผชิญวันยาก เรามีศิลปะจะกอดตัวเองและคนรอบข้าง โดยไม่ปล่อยให้ตัณหาพาไปทำร้ายใคร ดังนั้น หากวันนี้คุณอยากเริ่ม ดอกไม้ของการเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องการน้ำเป็นถัง ต้องการหยดน้ำที่สม่ำเสมอ เริ่มจาก ลม หายใจ สิบ ครั้งก่อนแตะหน้าจอตอนเช้า เริ่มจาก หนึ่ง นาทีสติก่อนตอบข้อความยาว เริ่มจากรอ สิบ วินาทีก่อนกดซื้อ เริ่มจากคำขอบคุณหนึ่งประโยคต่อคนใกล้ตัว เริ่มจากยอมรับความผิดพลาดหนึ่งครั้ง โดยไม่เคี่ยนตีตัวเอง เริ่มจากลงมือภาวนาสั้นๆ แต่ซื่อสัตย์ แล้วต่อยอดสู่การสำรวจตัณหาอย่างอ่อนโยนในแต่ละฉากของวัน คุณจะเห็นด้วยตนเองว่า พอไม่ได้อยู่ไกล มันอยู่ที่ท่าทีของใจในวินาทีนี้เอง แล้วเมื่อใจได้รู้รสของพอบ่อยขึ้น ตัณหาที่ไม่เคยอิ่มจะค่อยๆ เสียงแผ่วลง เหลือเพียงพื้นที่ว่างให้ปัญญาและเมตตาเติบโตอย่างเป็นงานเป็นการ ถ้าสงสัยว่าคุณกำลังก้าวหน้าไหม ไม่ต้องนับขั้นญาณ ไม่ต้องวัดคะแนน คำถามเรียบง่ายพอแล้วว่า วันนี้เราเมตตาตัวเองและผู้อื่นมากขึ้นไหม เราเห็นตัณหาเร็วขึ้นไหม เราเลือกตามฉันทะบ่อยขึ้นไหม เราพูดความจริงอย่างอ่อนโยนขึ้นไหม ถ้าคำตอบคือใช่ แม้เพียงนิด คุณกำลังเปลี่ยนทิศทางของชีวิตแล้ว อย่าดูเบาก้าวเล็กๆ เพราะทางไกลใดๆ ก็เกิดจากก้าวแรกที่ซื่อตรงเช่นนี้เสมอ โลกยังคงหมุนด้วยข่าวและสิ่งเร้าไม่หยุด แต่คุณไม่จำเป็นต้องหมุนด้วยความหิวเหมือนเดิม คุณสามารถยืนอยู่ตรงกลางอย่างอบอุ่น รู้ลมผ่านแก้ม รู้เท้าที่แตะพื้น รู้ใจที่บางครั้งอยาก บางครั้งผ่อน แล้วเลือกสิ่งที่ถูกควรด้วยหัวใจที่ตื่น รู้และเบา นี่ไม่ใช่อุดมคติไกลตัว หากเป็นศิลปะของการเป็นมนุษย์ที่พอเพียงในวินาทีปัจจุบัน อนาคตไม่ได้ต้องไร้ตัณหาทั้งหมดจึงจะสุข แค่คุณไม่มอบพวงมาลัยคนขับให้มันทุกครั้ง ความสุขที่ใช้งานได้ก็เกิดขึ้นแล้ว หากธรรมะวันนี้ช่วยให้ใจคุณเบาสบายขึ้นบ้าง อย่าลืมกดติดตาม ธรรมะสุขใจไว้เป็นเพื่อนร่วมทาง กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ และแบ่งปันเรื่องราวนี้ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อให้แสงธรรมได้ส่องถึงใจของผู้คนมากขึ้น